สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดู ตรงที่เราเผาถ่านนะคะ ทุกคนนี่ตรงแม่น้องปุ้มปุ้มเผาถ่านก็จะมีต้นไม้รอบๆต้นไม้รอบนะคะ ตรงแม่น้องปุ้มปุ้มเผาถ่านนี่ ถ่าน อันนี้คือเราให้แบบติด ติดแล้วเราก็เอาดินกบเนาะกบไม่ให้มอดหมดนี่ แล้วก็เป็นถ่านสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่ ถ่านสวยๆแบบนี้เลย ก้อนใหญ่ๆนี่ เราไอ้นั่นเองนะคะ เผาเองไว้ใช้ เมื่อวานเขาก็มาแย่งไปแล้วกระสอบหนึ่ง มีพี่ๆเขาขอซื้อถ่านสวยนะคะนี่ ทำเองเลยค่ะนี่ ก้อนใหญ่สวยมันเป็น ไม้สะเดานะคะ ที่เราตัด ไม้สะเดาที่มีอยู่ข้างๆบ้านแล้วทีนี้กลัว มันสูงแล้วก็มันใหญ่กลัวแบบว่ามันล้มใส่บ้านนะคะ ก็เลย ตัดแล้วก็ทีนี้เอาไว้เผาถ่านนี่ นี่เราก็จะทำแบบ เหมือนแถวบ้านนอกนะคะนี่บางคนเขาจะเอาถัง แต่ว่าไม่มีใครทำถังให้ก็เลยทำแบบนี้เลยค่ะ แม่น้องปุ้มปุ้มก็เผาแบบนี้เลย นี่ เวลามันจะเป็นฟืนมันก็จะยุบดินลงนะคะ เราจะรู้เลยเวลาแบบว่ามันไหม้หมดแล้ว ดินที่เรากองไว้แบบนี้มันจะยุบลงเลยค่ะ ยุบลง เมื่อวานก็ ให้นั่นไว้ตอนกลางคืน ตอนประมาณ5 โมงแม่น้องปุ้มปุ้มถมไว้ พอเช้ามาดินก็จะยุบลง แม่น้องปุ้มปุ้มก็จะเอาจอบหรือเอาอะไรเคลียร์ดินออก ก้อนก็จะสวยแบบนี้เลยล่ะค่ะ แต่อันนี้คือเหลือจากที่เราเก็บแล้วเนี่ยที่เราตากไว้เราเก็บแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่กระสอบนะคะ วิธี ภูมิปัญญาชาวบ้าน นี่ค่ะ เราจะใส่กระสอบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ อันนี้เพิ่งเก็บมานะคะนี่ เก็บมา ให้ดู อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ นี่ สวยไหมคะ นี่กระสอบ มันจะเป็นกระสอบหัวอาหารหมูนะคะ ทุกคน เราใส่หัวอาหารหมู นี่ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ก้อนใหญ่เพลอพล่าเลย ถ้าก้อนใหญ่แบบนี้ก็จะได้น้อยนะคะ ถ้าก้อนเล็กๆก็จะได้เนี่ย เห็นไหมคะ สวยมาก เป็นต้นสะเดานะคะ ต้นสะเดาเดี๋ยวจะพาไปดูต้นสะเดา ปลูกเองเอาไว้ใช้เอง ถึงว่าอยู่ที่ปทุมก็มีตรง เผาถ่านอยู่นะคะ แต่ต้องอยู่แบบ ลับๆมืดๆ ไม่ให้มีควันรบกวนคนอื่นเขา ไปดูต้นเลยค่ะ ตรงที่แม่น้องปุ้มปุ้มตัด นี่ค่ะ ต้นสะเดา เป็นต้นสะเดาใหญ่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ เหลือแต่ตอ <laughs> เหลือแต่ตอแล้วค่ะ นี่ ต้นสะเดาจากตรงนี้แหละ ข้างๆ บ้าน ตัดไปกองไว้ นี่ เนี่ย มันจะอยู่ติดบ้านเนาะ เนี่ย กลัวแบบว่าวันใดวันหนึ่งจะล้มใส่บ้าน ก็เลยต้องตัดออกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ